ต้องเกี่ยวข้าว กลับแล้วเออเดี๋ยวมาใหม่ได้
ก็ เขาไม่มีแต่ปลูกอยู่
มาบ้านเราถ้ามาเมืองไทยเขาบอกเขาขอมาที่นี่ไม่มี
อืม
มาหนูก็สอนปุ๋ยให้ทำปุ๋ยกองคนเดียวหมดเลยอะห้องเลย
เข้ามางานอะไรสิงคโปร์
เขา ช่วงพักเขาเขาเป็น
อืม
นักกีฬาทีมชาติของสิงคโปร์ อุ้ยทำไมมันกระโดดอ่ะ
ห้าไร่หมื่นตัว ทับทิมนี่มันปนมาเหรอครับหรือซื้อมาด้วย
โอนมาเอ้ยซื้อมา
อืม อุ้ย แรงจัง
กินแรงมาก
โอ้ ให้วันละกี่เวลาครับเนี่ย
กระดาษเดียว
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
มันรอเลยอ่ะ ดูไม่ลายแล้วเลย